คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะ ค่ะดูภาพของตลาดหุ้นนะคะเมื่อช่วงเช้ายังเขียวๆอยู่เลยตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีการชะลอบ้างนะคะคุณนิพนธ์มองภาพของตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้น่าจะเป็นยังไงคะ
คงรักษาฐานไว้นะครับ
ค่ะ
ที่ 1,356 นะฮะ
ค่ะ
1,357 คงเป็น sideway แคบๆ volume ไม่ได้เกิดนะครับ
ค่ะ
คงเป็นเรื่องของการ อะลุ่มอล่วยกันให้ปิดทำ window dressing ให้ของวันพรุ่งนี้ให้จบนะครับ
ค่ะ
ส่วนตลาดก็จะเคลื่อนตัวแคบๆนะฮะโดยมีการประคองหุ้นขนาดใหญ่นะครับไว้นะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนหุ้นขนาดเล็กก็ไม่ค่อยจะเก็งกำไรกันเท่าไหร่นะฮะ volume ก็เลยหายไปละนะครับ
ค่ะ การประคองหุ้นขนาดใหญ่นี่เป็นการทำ window dressing เหรอคะ
โดยปกติสถาบันเนี่ยจะมีหุ้นขนาดใหญ่นะฮะสถาบันไม่ว่าจะเป็นสถาบันในประเทศนะครับ หรือว่าสถาบันต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับก็หุ้นอย่างหุ้นธนาคารพาณิชย์นะครับหุ้นสื่อสารขนาดใหญ่นะครับหุ้นกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีเนี่ยคือทุกพอร์ตก็จะมีกันทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่มีใครที่จะไม่รู้จะขายมาทำไมนะฮะ
อืม
เพื่อทำให้ดู book ของแต่ละของคนดูดีหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็
อ๋อ
คงประคองกันไว้แค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะแค่ประคองไว้แต่ไม่มีการไล่ซื้อให้ราคาบุ๊กดูดีขึ้นจากราคาหุ้น
เอาไม่มีประโยชน์ไม่จำเป็นแค่ประคองไว้
ค่ะ ค่ะ
แค่ประคองไว้แค่นั้นเอง
แล้วเมื่อสักครู่คุณนิพนธ์บอกว่าน่าจะพยุงให้ยืนอยู่เหนือ 1,356 จุดนะคะตรง
1,356 ก็ไม่ควรจะปล่อยลงไปเยอะนะฮะ
จุดนี้ ค่ะมีนัยยะยังไงคะทำไมถึงต้องเป็นเลขตัวนี้คะ
ปล่อย เป็นโลของเมื่อวานฮะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าทำโลแบบเมื่อวานเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงโลกว่าของวันนี้อีกหรือเปล่านะฮะ
อืม
ก็จะทำเป็นรูปแบบของ เขาเรียกโดจินะครับ
ค่ะ
เป็นโดจิเป็น spinning top อะไรพวกนี้ครับก็คือว่ายืนอยู่ข้างบน volume ไม่มีแรงซื้อแรงขาย
ค่ะ
แล้วก็ประคองไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอสัญญาณนะครับว่าหลังจาก เดือนหน้าเราจะทำยังไงกันต่อนะครับ
ค่ะ เดือนหน้าเรา
คือเงินมันไม่มีนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหุ้นจะลงก็คือใครจะขายล่ะ
อืม
นะครับคราวนี้พอหลังจากวันที่หลังจากปิดบุ๊กเสร็จแล้วเนี่ยคราวนี้สถาบันขายได้แล้วนะถูกไหมครับ
ค่ะ
สถาบันเป็นฝ่ายที่ซื้อหุ้นมามากที่สุดตั้งแต่ต้นปีนะฮะ
มีความเสี่ยงขายไหมคะ
ก็วันนี้ต้องไปถามเขานะฮะ
<laughs> ค่ะ
ถ้ามีปัจจัยที่ไม่ดีหรือว่าเล่นขึ้นไปก็เล่นไม่ได้เอาก็เล่นลงแล้วกัน
ค่ะ
แต่ในทางเทคนิคนะครับ ไม่ได้บอกนะครับว่าจะต้องลงแรง เพียงแต่บอกว่า ยังขึ้นไม่ได้นะฮะ ยังขึ้นไปไกลๆไม่ได้ขึ้นไปยังมากก็
ค่ะ
1,380 นะครับ แล้วถ้าจากตรงนี้ไป 1,380 นะมีวอลุ่มเข้ามาสักวันหนึ่งเกิน 30,000 ล้านเนี่ยอันนี้ก็เราก็จะบอกว่างั้นจะไป 1,400 นะฮะ ตอนผ่าน 1,380 ถ้า volume ไปสักวันละ 35,000 แล้วก็บอกไป 1,450 ได้นะมันก็ต้องพูดไปทีละ step นะฮะ
ค่ะ
เพราะปัญหาของเราเนี่ยก็คือที่ผมพูดไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคือเงินไหลออกนะฮะ
แล้วก็ยังไม่มีไหลเข้าเลยนะคะ
ไม่มีไหลเข้ามามันมีแต่เงินที่ไหลเข้ามาก็จะเป็นเงินที่จ่ายปันผลกันออกมาในแต่ละปีถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาจ่ายมาจากบลจ.นะครับเงินมันก็ไหลกลับมาที่ผู้ถือหุ้นผู้ถือหุ้นก็เอาเงินก็มาซื้อหุ้นในตลาดนะฮะ
ค่ะ
แบบนี้มันก็คือมีเงินอยู่ก้อนเดียวที่มันไหลเข้ามาในตลาดหุ้นได้นะครับ
ค่ะ อย่างนั้นในภาพเชิงเทคนิคก่อนนะคะ สมมติวันนี้ถ้าปิดยืนอยู่เหนือ 1,356 จุดได้ สัญญาณก็น่าจะยังทรงๆอยู่ยังไม่ลงแรงนะคะ
คือถ้าเรามองตามเทรนด์เราก็ต้องบอกว่า จาก2วันก่อนที่สร้าง pattern ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็น pattern ที่จะขึ้นต่อไป ที่จะไปทำ new high ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ารอเงินรอจังหวะเวลาแค่นั้นเอง นะครับ
ค่ะ อย่างนั้น
หรืออาจจะเป็น pattern ที่เราบอกว่า อ๋อจริงๆเขาอะลุ่มอล่วยกันเนี่ยจริงๆเขาอยากจะขายนะฮะ แต่ดูจาก ต่างประเทศทั้งหมดก็ไม่มีใครเขาจะต้องลง
ค่ะ
นะครับเราก็ไม่รู้จะลงทำไม
เขาก็เขียวกันหมดเลยนะคะบ่ายนี้ นะภูมิภาคก็เขียว
ใช่ฮะ
ดูฟิวเจอร์ก็ดูเขียว
ก็มี ใช่ก็สลับกันนะครับฟิลิปปินส์เนี่ยก็มันอยู่ที่ว่า
ค่ะ
แต่ละตลาดเนี่ยอยู่ในจังหวะไหน
ค่ะ
นะครับ ตลาดที่อยู่ในจังหวะที่ขึ้นมาปรับฐานเขาก็จะต้องแดงนะครับตลาดที่เขาปรับฐานเขาก็จะขึ้นตลาดที่
ค่ะ
sideway เขาก็จะขึ้นแดงๆเขียวๆสลับวันนะฮะ
ค่ะ อย่างนี้
ของเราเนี่ยก็คือว่ายังอยู่ในแนวโน้มขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับฐานมา7วันแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการปรับฐานเนี่ยถ้าเป็นการปรับฐานในคลื่นเรานับว่าเป็นคลื่นไปเนี่ยก็คือการปรับฐานน่าจะจบแล้ว และก็ควรจะขึ้นไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
ค่ะ ในรอบนี้นะคะ
ควรจะจบรอบไปแล้วไอ้ที่พัน อันนี้ก็คือว่าถ้าไม่ถึงว่าปรับฐานเสร็จแล้วเงินเข้ามาใหม่ก็วิ่งขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
1,341นะก็น่าจะเป็น bottom ของรอบนี้แล้วขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
นี่ถ้าวกลงมาไม่ดีเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะวกลงมา1,340อีกเนี่ยก็คือต้องขึ้นไป
40
1,380 ก่อน
ค่ะ
แบบนี้นับขึ้นได้แล้วก็ค่อยลงมา 1,340 ใหม่แล้วก็ค่อยขึ้นครั้งต่อไปทะลุ
ค่ะ
1,380 อันนี้ทำได้แต่ถ้าลงจากตรงนี้เลยอันนี้ลงเลยนะไม่ดีนะไม่มีในตำราแล้วนะครับ
ค่ะ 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 อย่างนี้ดูจากภาพเชิงเทคนิคนะคะ ก็คือ 1,340 นะคะ
ครับ
อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ในด้านบนล่ะคะ
ใช่
ถ้าหากว่า pattern นี้ทำงานได้จริงนะคะ ก็ด้านบนเนี่ยค่ะ การขึ้นไปเชิงเทคนิคนี้จะไปจบที่เท่าไหร่คะ
ก็มีอยู่สองแบบนะที่ผมบอกว่าถ้า volume มันเข้าเนี่ยมันทะลุ
ค่ะ
1,380 แน่นอน
ค่ะ
แต่ถ้า volume มันไม่เข้ามันยัง volume วันหนึ่ง 28,000 เนี่ยมันยังมาก 1,380 มันก็แป๊กนะฮะ
ค่ะ volume เข้าที่ต้องประมาณเท่าไหร่ดีคะ
นะครับ
คุณนิพนธ์คะ
30,000 up 35,000นะฮะ
ค่ะ 35,000 up นะคะ
นะครับ
ก็จะมีโอกาสลุ้นทดสอบด้านบนได้
ใช่
1,380 หรือเบรกนะคะ
ได้ อ๋อถ้า 35,000เนี่ย 1,400มีลุ้นเลย
โอ้ 1,400 มีลุ้นเลยนะคะแต่ว่าครึ่งวันเช้านี่ยังแค่
นะครับ
9,000 ล้านอยู่เลยนะคะ
ใช่ซึ่งก็ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น จับตาดูด้านล่างค่ะ ก็วันนี้ถ้าปิด 1356 ได้นะคะ โอกาสที่จะลงเนี่ยก็อาจจะมีน้อยกว่าขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิด
ใช่ มันสำคัญ
สมมติจะลง
วันนั้นอีก
ค่ะ
สำคัญว่าถ้าเดือนเนี้ยสิ้นเดือนนี้ก็คือวันจันทร์ใช่ไหม
ค่ะ
ปิดได้ด้วยเนี่ยนะครับ 1,360 เนี่ยอันเนี้ยระยะยาวจะเริ่มดูดีเลย
1,360 ใช่ไหมคะ ปิดยืน
ใช่ใช่
โอ้ระยะยาวดูดีเพราะฉะนั้นลุ้นกัน
ไปถึงสิ้นเดือนนะก็จะกลายเป็นว่า ไอ้ที่เราปรับฐานลงมาก็ตั้งแต่18พฤษภาปีที่แล้วเนี่ยจะครบปีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะบอกว่าอ๋อต่อไปนี้ตลาดหุ้นเราจะเป็นขาขึ้นในระยะยาวละ
ค่ะ
นะครับซึ่งระยะยาวก็ไม่ถึงว่า มันขึ้นไปอ่ะ
ค่ะ
ที่ 1,500 1,600อ่ะแต่ก่อนขึ้นไปอาจจะลงก่อนนะแต่ลงยังไงก็ไม่หลุดโลเดิมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในความหมายก็คือจะบอกว่าแบบนั้นว่าเปลี่ยนไปในโน้มขึ้นเนี่ยแต่พอเปลี่ยนโน้มขึ้นไม่ใช่หมายถึงว่าจะลงไป 1,200 ใหม่ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่เรารู้ละขอถ้าลงไปเราซื้อละนะฮะ
ค่ะ อย่าง
ทำนองเนี้ย
นั้นกลยุทธ์ช่วงนี้นิดนึงนะคะสำหรับนักลงทุนที่ถือหุ้นอยู่อะค่ะลุ้นๆแบบนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือจะลงเล็กเล็กน้อยนะคะ
ครับ
ควรทำไงดีคะโฮหุ้นต่อ
ใช่คือหุ้นเนี่ยมันเล่น หุ้นมันเล่นตามปัจจัยนะฮะ
ค่ะ
หุ้นที่เป็นปัจจัยที่เรียกว่า global play เนี่ยนะฮะ คือได้แก่กลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีเดินเรือเนี่ยนะครับ ขณะนี้ถ้าเราเห็นชัดก็คือกลุ่มเดินเรือเนี่ยที่เราแนะนำมาเมื่อสัปดาห์ก่อนมันเริ่มปรับฐานละ
เริ่มปรับฐานแล้วนะคะ
มันลงมา 5-6 วันแล้วอย่าง TTA เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แนวรับมันก็อยู่แถวๆนี้นะครับ TTA นะครับ
ประมาณตอนนี้ราคาหน้ากระดานประมาณ 21 บาท 50 สตางค์
มันอยู่ 21.50 บาทฉะนั้นระหว่างวันมันจะลงไป 21 บาทก็เป็นจังหวะที่ซื้อนะครับซื้อสะสมเพราะคราวนี้ก็เรียกเป็นการปรับฐานในแนวโน้มขึ้น
ค่ะ ซื้อเมื่อปรับฐานนะคะ
ใช่
ค่ะ
ฐานมันอยู่ที่เนี่ยนะคือมันจะปิดนะก็คือไม่ต่ำกว่า 21.50 บาทนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือฐานของมันแล้ววอลุ่มวันนี้ก็เหลือน้อยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันลงมาเราก็ซื้อเราเรียกเขาซื้อตามปรับฐานแล้วเนี่ยซื้อหุ้นถูกต้องนะครับ
ซื้อตอนปรับฐานซื้อตอนนี้นะคะ
เรามั่นใจว่าหุ้นมันเป็นแนวโน้มขึ้นแล้วเนี่ยพอมันปรับฐานคือเราก็ซื้อนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวรับ
เหมือนกับ PCS ก็ปรับฐานเหมือนกันนะครับ
PCS ก็เหมือนกัน แนวรับก็อยู่ประมาณหน้ากระดานเลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่
ไม่น่ามีโอกาสที่จะย่อลงไปถึงแนวรับถัดไปใช่ไหมคะ
เอาก็ดีเลยถ้าลงไป21ก็ดีจะได้ซื้อของถูกแล้วมันก็จะขึ้นกลับมาปิด
ค่ะ
21.50 บาท
ค่ะ
นะครับส่วน IVL เนี่ยเพิ่งปรับฐานวันแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งเข้าไปรับนะฮะ
ลงมา 20 สตางค์ช่วงเช้า
มันจะขึ้นลงลงขึ้นลงลงมันอาจจะย่อลงไปอีกก็ได้นะครับ
ค่ะ IVL ปรับฐานลงมาแล้ว แต่ว่ายังเพิ่งปรับนะคะ ยังไม่ต้องไปรับ แต่ว่าตัวของ TTA ลงปรับฐานมาหลายวันสามารถที่จะซื้อได้
ใช่
นะคะ
เราดูถึง5วัน7วันเนี่ยถ้าเป็นปรับฐานมันเป็นแนวโน้มที่แล้วเริ่มปรับฐานใช้เวลา5-7 วันมันก็จะวิ่งกลับขึ้นไปใหม่นะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอ IVL
ใช่
นับวันไปก่อนก็ได้
นับวันไปก่อนก็ได้
ค่ะ แต่ตัวของ
นะครับ
TTA สมมุติว่าซื้อในแนวรับ
น่าจะเริ่มซื้อได้แล้ว
ประมาณสัก 21 หรือว่า 21 บาท 50 ตรงนี้นะคะ คุณนิพนธ์คะ
ใช่ใช่เราอาจจะซื้อ
จังหวะ การขายด้านบนนี่ไปขายที่ไหนคะ
เอามันต้องขึ้นทำสูงกว่า 22.50 บาทแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับถ้ามันไม่หลุดแนวรับมันก็จะขึ้นไป23อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ กลุ่มของธนาคารพาณิชย์ล่ะคะมีคำแนะนำไหมคะ
คือเนื่องจากว่ามันเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับ และบางตัวเนี่ยในสัญญาณของ
ค่ะ
ระยะกลางเนี่ยนะครับ มันไม่ค่อยดีนะครับ คือมันมีสัญญาณที่บอกว่าระยะกลางเนี่ยมันจะมีการปรับฐานนะฮะ ซึ่งอย่างผมยกตัวอย่างว่า K-Bank เนี่ยนะมันมีสัญญาณแล้วมันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยราคามันจะลงเยอะนะแต่มันบอกว่ามันจะไม่ขึ้นในระยะกลางนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันก็เหมือนกับ rebound ขึ้นไปเราก็ต้องขายนะครับ
ขายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีประกาศจ่ายปันผลด้วย
แล้วก็ลงมาซื้อใหม่แล้วลงมาซื้อใหม่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวมี XD อีก
อาจจะ ใช่นะครับ หุ้นธนาคารทุกตัวขึ้นมาขายลงมาซื้อกับ3
ราคาก็อาจจะลงอีก ค่ะ
บาท5 บาทเลยก็ว่าไป
ค่ะได้ค่ะ
นะครับมันบอกว่ามันปรับฐานระยะกลางแล้วนะครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์ค่ะ สุดท้ายสั้นๆนะคะ อยากจะขอคำแนะนำให้นักลงทุนปรับกลยุทธ์ปรับจิตวิทยาในการลงทุนในช่วงบ่ายนี้ด้วยค่ะ
ครับ ผมว่าช่วงบ่ายนี้ไม่มีอะไร
ค่ะ
คือไม่มีสาระเลยเลยนะครับ คือลงมาก็ซื้อในหุ้นที่มันปรับฐานอยู่นะครับแล้วมันเป็นปรับฐานที่ปรับฐานในแนวโน้มขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือน่าซื้อนะครับ
ต้องปรับฐานแนวโน้มขึ้นนะคะ ปรับฐานแนวโน้มลงไม่เอานะคะ
ใช่ มันมีปรับฐานในแนวโน้มไซด์เวย์ก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่หุ้นที่เป็นแนวโน้มขึ้นเนี่ยนะครับ เวลามันปรับฐานแล้วเนี่ยมันชักช้ารีรอไม่ได้มันจะต้องรีบขึ้นต่อนะฮะไม่ใช่ว่าปรับฐานเดือนหนึ่งอันนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ
ค่ะ
มันก็ปรับฐานจะมากก็5 วัน 7 วันก็ต้องวิ่งขึ้นไปใหม่ของมันนะฮะ
ค่ะ อย่างเช่นที่คุณนิพนธ์ดูจากภาพ
นะครับ ใช่ใช่
เบื้องต้นก็เป็นตัวของ TTA ก่อนตอนนี้นะคะ
ใช่แต่ถ้าท่านที่เรานำเมื่อวานคือที่ให้ซื้อสะสมบ้านปู่นะครับ
บ้านปู่
ก็ยังย่อมาแล้วก็ซื้อสะสมไป
ได้ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณนิพนธ์มากเลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี